ส่วนถัดไปนะครับเป็น introduction นะครับ ในขณะที่เราเนี่ย กำลังออกจาก เหตุการณ์ระบาด ของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ ช่วง endemic response นะครับ ก็ นี้เข้าใจว่าเป็นช่วง ที่เรียกว่าจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มันเป็นแบบ อะไรอะโรคประจำถิ่นอะไรแบบนี้นะครับ ที่หมอเขาชอบพูดกันนะเนาะ เราก็ได้เรียนรู้บทเรียนมากมายนะครับ จากโควิด สิบเก้า นะครับ หนึ่งในนั้น ก็คือ ผู้คนที่อยู่ในหลายสาขาอาชีพเนี่ย ก็เหมือนกับพูดกันคนละภาษา ในการพยายามที่จะอธิบาย สิ่งเดียวกันหรือว่าสิ่งที่คล้ายกันนะครับ same นี่สิ่งเดียวกันใช่ไหม similar ก็คล้ายกันใช่ไหม Quanta กับ R naught เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นักวิชาชีพนะครับ ทั้งในสายวิศวะ แล้วก็สายสาธารณสุขเนี่ย ทั้งหมอทั้งวิศวะเนี่ย ก็อธิบายการแพร่กระจายเชื้อโรค ใน รูปของ ใน ในอะไรนะในในตัวเลขที่เรียกว่า quanta หรือว่า R naught นะครับ นี้เขาก็ตั้งคำถามครับว่า ไอตัวชี้วัดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะ มันดีกว่าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ หรือว่ามันเหมือนกันนะครับ ในขณะที่เรากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับ การระบาดในครั้งต่อไปเนี่ย ASHRAE กับ อีกหลาย ๆ องค์กรเนี่ย ก็พยายามจะออกแบบ แบบจำลองที่ดีที่สุดนะครับ เป็นโมเดลที่ดีที่สุดเนี่ย เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ผู้ใช้งานอาคารเนี่ยจาก จาก อะไร disease นะครับ จากการ แพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ disease transmission เขาบอกว่าการแพร่กระจายเชื้อโรคเนี่ย มันเป็นปัญหาที่มัน มีหลายด้านนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีคำตอบ สำหรับการเนี่ยครับการทำ แบบจำลองของการแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับ คือมีหลายด้านแล้วก็มันก็ไม่มีคำตอบที่แบบ น่าจะแบบไม่คือเขาคงสื่อประมาณว่าไม่ได้มีคำตอบแบบ หนึ่งเดียวอะไรแบบนี้เนาะ ไม่มีไม่ได้มีคำตอบที่แน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ อืมคำว่า issue เนี่ยจะแปลว่าประเด็นก็ได้แปลว่าปัญหาก็ได้นะครับ ส่วนคำว่า facet เนี่ย เอ่อ facet เนี่ยมันหมายถึงด้านนะ ผมก็ คือคือเดาได้แหละ ไม่ต้องเปิดดิกก็พอเดาได้ว่าเขากำลังจะสื่อว่ามันเป็นปัญหาที่มันมีหลายด้านหลายมุมอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก็สงสัยว่าคำว่า facet ที่แท้จริงแปลว่าอะไรเงี้ย ก็ลองไปเปิดดูปรากฏว่าเขาก็พูดถึงนี่แหละ มันก็เป็นหลายเหลี่ยมหลายด้านเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหลี่ยมมุมเวลาที่เราเจียระไนพวก อัญมณีนะครับ เนี่ยก็เลยแบบเออ อันนี้เห็นภาพชัดว่าคำว่า facet เนี่ย ก็สื่อถึงเรื่องอะไรนะครับ เห็นคำไอ้นี่ใช่ไหมครับ เห็น synonym ใช่ไหม เขาแปลว่า face ด้วยอ่ะ เออ มันก็จำง่ายดีนะ face กับ facet เนี่ยนะครับ มันก็หมายถึงหน้านั่นแหละนะครับ หมายถึงด้าน หมายถึงหน้า หมายถึงเหลี่ยมมุม เหลี่ยม มุมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในห้องนะครับ ในห้องหมายถึงห้องในอาคารนี่นะ มันก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเพิ่ม การระบายอากาศ หรือว่าเพิ่มการกรอง นะครับ แต่ว่า มันอาจจะแก้ด้วยการที่เรามี conscious approach มีวิธีการที่มันแบบ มีสติหน่อยนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะไปดูว่าไอ้การแพร่กระจายเชื้อโรคเนี่ยเออจริงมันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นมันเกิดที่ระดับของห้องนะครับ ประเด็นก็คงประมาณว่า อืม เวลาเราพูดถึงการระบาดเนี่ย เราก็พูดถึงในเชิงภาพใหญ่ใช่ไหมครับ ทั้งตึกหรือว่าทั้ง ทั้งเมืองทั้งย่านอะไรแบบนี้ แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว มันก็เกิดขึ้นในระดับห้องนี่แหละนะครับ ในระดับห้องในพื้นที่เล็กที่สุดอะนะครับ นั้นก็เขาก็ให้มองที่ ที่ room level เนี่ยเป็นเป็นหลักด้วยนะครับ ไม่ไม่ใช่เป็นหลัก แนะนำให้ดูที่ room level ด้วยนะครับ นี้ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็รวมรวมไปถึงอะไรบ้าง รวมไปถึง คุณลักษณะของตัวพาหะนำโรคนะครับ พฤติกรรมของ host นะครับ พฤติกรรมของ ผู้ที่มีเชื้อโรคอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ สภาพของสภาพแวดล้อมนะครับ ที่มีผลต่อ dynamic นะครับ ของการแพร่เชื้อนะครับ มีผลต่อพฤติกรรมของการแพร่เชื้อนะครับ ของไอตัวเชื้อโรคที่มัน เป็นโรคติดต่อนะครับ แล้วก็มาตรการในเชิง ปริมาณนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ สำหรับการทำความเข้าใจ dynamic เหล่านี้นะครับ แล้วก็ จำเป็นต้องมีตัวชี้วัดพวกนี้เพื่อทำนาย การแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ออกแบบ การแทรกแซงนะครับที่มันได้ผลนะครับ การแทรกแซงในที่นี้ intervention เนี่ยก็ คงหมายถึงการแทรกแซงการระบาดของโรคไม่ให้มันระบาดหนักกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะแทรกแซงยังไงนะครับ ถ้าเรามีไอตัว quantitative measure ก็คือ อะไรนะตัวชี้วัดที่มันเป็นเชิงปริมาณที่ดีนะก็จะเอามาช่วยได้นะครับ ทีนี้ตัวชี้วัดสองตัวที่ว่านั้นเนี่ยก็คือตัว R naught นะครับ basic reproduction number นะครับ แล้วก็ quanta of infection ก็คือความรุนแรงของการ แพร่เชื้อนะครับ